แม่อ้อมเอาหลอดกาแฟเจาะรูยาไว้ เจาะรูไว้สำหรับยัดยานะคะ เป็นแคปซูลนะ เพราะมันต้องยัดเข้าไปให้ไอ้ เท่ามันกินสองเม็ดค่ะ ต้องเจาะไปจากบ้าน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวแม่อ้อมไม่รู้ว่าจะไปเจาะตรงนั้นมันเจาะลำบากไงคะ
ส่งเสียงเลยนะคะ มันนอนอยู่ แต่ว่ามันลุกขึ้นมามันเห็น มันเห็นแม่อ้อมมา มันก็เลยลุกมา มีไปมองตรงนู้นด้วย
แม่อ้อมยัดยาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ในนี้
มาเร็วๆ มาเร็วๆ มาตรงนี้ แม่อ้อมยัดยาไปแล้วค่ะ เหมือนมันรู้ ไปแล้วหนึ่งเม็ดเหลืออีกหนึ่งเม็ด อัพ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  เรียบร้อย เอ้า วิ่งออกมาอีกให้ตายค่ะโรบิน กินไปสิลูก อีกเม็ดหนึ่งครับ กำแล้วแม่ แตกเลยค่ะทีนี้ ยังไงล่ะคะทีนี้ อ๋อ แตกค่ะ แต่แม่อ้อมต้องทำใหม่แล้ว เรียบร้อยค่ะ สองเม็ด แล้วก็ให้อาหารแค่นี้ ส่วนนางตัวนู้นเดี๋ยวแม่อ้อมต้องตามไปให้มันที่คอสะพาน เพราะว่านางยังนอนอยู่ยังไม่รู้ว่าแม่อ้อมมาตัวนี้มันรู้ก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวดูตาสิลูก เห็บหมัดไม่เหลือแล้วนะคะ เห็บไม่เหลือเลยร่วงหมดเลยอ่ะ ก็เดี๋ยววันจันทร์แม่อ้อมมามาให้อีกรอบนึง แล้วดูสิเนี่ยผอมขนาดนี้เนี่ย นอนเพลินค่ะ ต้องให้แม่อ้อมมาปลุก เนี่ยคนเขาเอากระดูกมาให้เนี่ยให้แทะกระดูก แล้วมันจะไปอิ่มหนำสำราญอะไร นี่แม่อ้อมต้องมาปลุกมันแต่ไม่ได้ให้กินยานะคะนางตัวเนี้ย เพราะว่าแม่อ้อมไม่แน่ใจว่ามัน มันท้องหรือเปล่า แต่เห็บหมัดไม่เหลือแล้วค่ะ นางหลับนะคะ ต้องมาปลุกค่ะ รถเยอะมาก เนี่ยเศษกระดูกที่เขาเอามาให้ ข้างในนี่น่าจะเป็นโรงน้ำมั้งเมื่อกี้เห็นรถมาหลายคันอยู่ อย่าออกไปนะ กว่าจะกินยาได้สองเม็ด ลุ้นซะตั้งนานกว่าจะกินได้ สุดท้ายก็ได้สำเร็จ มันก็คงดีขึ้นนะคะ ได้กินยาฆ่าเชื้อไปบ้าง ตาเตอขี้ตาไม่ค่อยแฉะแล้วล่ะ อิ่มแล้วละมั้ง มันจะกินไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันมีกระดูกไง ดูก่อน เผื่อมันไม่อิ่มเดี๋ยวแม่อ้อมจะให้มันอีกแต่ว่า เดี๋ยวแม่อ้อมให้มันอีกค่ะ เติมให้อีกหน่อยนึง ภารกิจสองผู้เฒ่าของแม่อ้อมเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังตัวแสบอยู่บนคอสะพาน แม่อ้อมจะกลับแล้วล่ะค่ะ